เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่าน ขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ถ้ายังก็พยายามเริ่มเสนอ อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้ง อย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง นั่งตามสบาย วางกายให้สบาย ไม่ต้องประนมมือ ฟังไปด้วย น้อมสร้างความรู้ตัว ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ อย่าไปบังคับลมหายใจ ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเรา เวลาหายใจเข้าก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ หายใจออกก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ อันนี้เขาเรียกว่าสติรู้กาย เราพยายามฝึกให้เกิดความเคยชิน เพื่อที่จะเอาไปใช้การใช้งาน ฝึกให้ต่อเนื่อง เพื่อที่จะเข้าไปรู้เท่าทันใจ รู้ลักษณะของใจ รู้การเกิดการดับของใจ รู้การเกิดการดับของอาการของใจ ซึ่งเรียกว่าขันธ์ห้า ว่าในกายของเรานี่มี ขันธ์ห้านี้เป็นอย่างไร ซึ่งมีวิญญาณตัวสุดท้าย หรือว่าตัวใจ บางคนบางท่านก็เรียกว่าใจ บางคนบางท่านก็เรียกว่าวิญญาณ ใจของเราเป็นอย่างไร ใจของเรามีความทุกข์ หรือว่าใจของเราเกิดกิเลส ทำไมใจถึงเกิด ทำไมใจถึงปรุงแต่งส่งออกไปภายนอก ทำไมใจถึงหนีไปเที่ยว ทำไมความคิด ซึ่งเราไม่ตั้งใจคิด หรือว่าอาการของขันธ์ห้าเขาเป็นลักษณะหน้าตาอาการอย่างไร เราก็จะได้ เจริญสติเข้าไปสังเกตเข้าไปวิเคราะห์เข้าไปอบรมใจของตัวเราอยู่ตลอดเวลา แต่เวลานี้กำลังสติของเรามีน้อยหรือแทบไม่มีเลย มีตั้งแต่ปัญญาของโลกีปัญญาของสมมติที่เขาปกปิดตัวเองเอาไว้ ก็เลยไม่เข้าใจความเป็นจริง เพียงแค่การเจริญกับการสร้างให้ต่อเนื่อง อันนี้ก็พากันไม่ค่อยจะสนใจกันทำให้ต่อเนื่อง จะรู้เท่าทันใจได้อย่างไร กิเลสมารต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเขาก็หาเหตุหาผลมา ต่อสู้เหมือนกันขันธ์ห้าก็หาเหตุหาผลมาต่อสู้เหมือนกัน ถ้าเรารู้จักลักษณะของสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน การเจริญสติเป็นงี้การ สร้างสติที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างนี้การควบคุมใจกันเป็นอย่างนี้จนกว่าใจของเราจะคลายออกจากความคิดเพียงแค่คลายเพียงแค่เริ่มต้นมองเห็นหนทางเท่านั้นเอง การตามทำความเข้าใจที่ต่อเนื่องให้รู้เรื่องทุกเรื่องอีก อันนี้ก็ยิ่งยากเข้าไปอีก ถ้าเราเห็นแล้วแยกแยะได้แล้ว ตัวจิตวิญญาณเขาก็ยังหาเหตุหาผลมาโต้แย้งขันธ์ห้าก็ยังหาเหตุหาผลมาโต้แย้ง กำลังฝ่ายไหนจะมากฝ่ายกุศลหรือว่าอกุศลจะมาก ถ้าแยกได้แล้วถ้ากำลังสติของเราตามดูรู้เหตุรู้ผลทุกเรื่อง จะมีตั้งแต่ความสนุกสนานในการดูในการรู้ว่ากิเลสตัวไหนเขาจะมาหลอกเรา กิเลสหยาบกิเลสละเอียดกิเลสเกิดขึ้นที่กายหรือเกิดขึ้นที่ใจ เราตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริง ถ้าเราเห็นไม่ได้แยกไม่ได้ก็อยู่ในระดับการสร้างบุญสร้างบารมี มีศรัทธากันเต็มเปี่ยม แต่ปัญญาที่จะ ทำความเข้าใจแล้วละกิเลสให้ถึงจุดหมาย ตรงนี้ไม่ค่อยจะมีกัน แต่ก็ไม่เหลือวิสัยก็ต้องพยายาม ต้องให้รู้ทุกเรื่องทั้งอยากทั้งไม่อยากทั้งการเกิดของจิตวิญญาณ ในกายของเราซึ่งเป็นส่วนนามธรรม เราก็มองเห็นว่าตั้งแต่เป็นรูปเป็นก้อน ก็เลย ยังแยกยังแจงไม่ได้ มันก็เลยยังยอมรับความเป็นจริงไม่ได้ ก็ยอมรับอยู่ในระดับของสมมุติเท่านั้นเอง อย่าไปทิ้งในการ สำรวจใจของเรา แต่ละวันตื่นขึ้นมาความเสียสละของเราเต็มเปี่ยมหรือไม่ สัจจะความจริงความตั้งใจหรือว่าตั้งสติอะไรคือสติอะไรคือใจ สติใหม่ๆเราก็ต้องสร้าง สร้างมาเพื่อที่จะไปใช้งานเพียงแค่การสร้างกับการทำให้ต่อเนื่อง อันนี้ก็ต้องยาก เพราะความไม่เคยชิน เวลาจะดูจะทำทีนี้อึดอัดไปหมดปิดกั้นตัวเองไปหมด เราต้องศึกษาให้ละเอียด อยู่คนเดียวเราก็พยายามสังเกตใจของเราอยู่หลายคนเราก็พยายามสังเกตใจของเรา กายของเราทำหน้าที่อย่างไร วิญญาณทำหน้าที่อย่างไรมีไม่มากหรอก ถ้าเราสนใจ ส่วนมากก็มีตั้งแต่ปัญญาของโลกีสนใจ ไม่ทำความเข้าใจ อยากจะได้ทำอยากจะรู้ทำมีแต่วิ่งหามันก็ปิดกั้นตัวเองหมด ถ้าเราสร้างสติลักษณะของการเจริญสติเป็นงี้กายวิเวกเป็นงี้ใจวิเวกเป็นงี้ ใจวิเวกจากการเกิดวิเวกจากอารมณ์วิเวกจากกิเลสเป็นงี้ใจเกิดกิเลสเรารู้จักละรู้จักดับได้ในระดับไหนเราเจริญพรหมวิหารก็ไปทดแทนได้หรือไม่ ทุกเรื่องต้องทำ ไม่ใช่ว่าไม่ทำ เพียงแค่ระดับของสมมุติเราก็พยายามทำให้ดี ในสิ่งที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวปัจจัยใน สิ่งที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอนที่อยู่ที่กิน เราก็ต้องดูแลให้เรียบร้อยให้บริบูรณ์ ถึงวาระเวลาเราก็ได้วางหมดแม้แต่กายของเราก็ต้องได้ทิ้ง เรา ศึกษาให้ละเอียด ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทำกายให้เป็นวัดทำใจให้เป็นพระ ยิ่งคนอยู่วัดยิ่งเป็นคนขยันหมั่นเพียร ยิ่งขยันหมั่นเพียรยิ่งเป็นบุคคลที่มีความเสียสละ ละวางทางบ้านทางสมมุติก็ละวางได้ระดับหนึ่งทีนี้เราก็มาจัดการกับจิตวิญญาณของเราว่ามันเกิดยังไงไปยังไงมายังไง รับผิดชอบด้วยปัญญา ขยันหมั่นเพียรด้วยสติด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผล ก็จะเกิดประโยชน์มากมายมหาศาล พยายามนะพยายามทำไม่ว่าพระว่ายมชี พระเหล่าชีเหล่าก็ขยันหมั่นเพียรกัน แต่ละวันแต่ละวันก็ยังประโยชน์ ประโยชน์ไกลประโยชน์ไกลประโยชน์ในวันนี้ประโยชน์ในวันหน้าประโยชน์ในโลกปัจจุบัน อนาคตก็จะออกมาดีเองแต่ละวันก็ช่วยช่วยกัน ไม่ว่าหนักไม่ว่าเบา ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่าไปเห็นแก่ตัวส่วนมากก็รักสกปรกทิ้งมันเกลื่อนทิ้งมันทั่ว แต่ชอบสะอาด เราละความสกปรกได้เราไม่อยากจะได้ความสะอาดมันก็ได้เองนั่นแหละความสะอาด ถ้าเราขยันหมั่นเพียรรู้จักละกิเลส รู้จักดับความเกิดรู้จักอบรมใจของเราเราไม่อยากจะได้ความสงบมันก็ได้เองนั่นแหละ เราละกิเลสได้มากได้น้อยได้ในระดับ ปลายเหตุกลางเหตุต้นเหตุ ในหลักธรรมท่านให้เอาตั้งแต่ต้นเหตุนู่นตั้งแต่ถอนรากถอนโคนนู่นการเกิดของจิตวิญญาณนู่น เกิดยังไงไปยังไงมายังไง ตัวสติปัญญาเป็นลักษณะยังไงเพียงแค่สร้างกับทำให้ต่อเนื่องตรงนี้ก็ยังทำกันไม่ได้ จะเอาไปควบคุมใจไปอบรมใจไปวิเคราะห์ใจไปละกิเลสจากใจก็ยิ่งยากเข้าไปอีก ข้อวัดปฏิบัติ จะข้ามเข่งมากมายถึงขนาดไหนก็เพื่อที่จะละกิเลสออกจากจิตจากใจของเราให้มันหมด คลายความหลง คำว่าความหลงหลงอะไรอีกใจของเราหลงขันธ์ห้าคำว่าขันธ์ห้าเป็นไงที่ว่าเป็นกองเป็นขันธ์เป็นไง ก็อยู่ในกายของเราหมดในสนามรบอยู่ที่นี่ แนวทางตำราครูบาอาจารย์ชี้ไปหมด พระพุทธองค์ท่านค้นพบตั้งหลายพันปีแล้ว แต่พวกเราเข้าไม่ถึงกันก็เลย มองไม่เห็นก็ดูแค่เปลือกแค่กะพี แต่ก็ต้องอาศัยกันอยู่นะทั้งเปลือกทั้งกะพีทั้งแก่น เราต้องทำความเข้าใจให้หมดทุกเรื่องทำความเข้าใจอะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติ อะไรคือคำว่าอัตตาเป็นลักษณะไงอนัตตาเป็นลักษณะอย่างไร การละกิเลสเป็นยังไง จะไปนึกไปคิดเอาหมดหนทางปิดกั้นตัวเองหมดนั่นแหละ ก็ต้องพยายามนะเราวันนี้ก็จะเรียนทำเป็นตัวนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์โต ทำความเข้าใจกันเอา